สวัสดีครับมื้อนี้ก็นะครับผม มาสวัสดีกันนะครับฝนตกนะครับ หลังจากฝนตกอะเดี๋ยวสิไปย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งหนองเบิ่งหัวเบิ่งสวนจักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เนี่ยครับเบิ่งเอารถนะครับบรรยากาศ ฝนตกเพิ่งตกนะครับตกมาเมื่อหันนี่ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงก็นะครับ เต็มอิ่มเลยนะครับต้นไม้ ร่มรื่นขนาดนะครับ แต่ก่อนก็สิย่างยากจักหน่อยนะครับเพราะแต่มีหินจังซี่ก็นะครับ พอน้ำตกมาก็บ่เป็นหยังนะครับก็ย่างได้สบายนะครับบ่เละบ่หยังเลย นะครับ เห็ดปวกบ่เนาะนะครับโพนนี่เห็ดปวกออกเลยพี่น้อง เนี่ย เห็ดเห็ดปวกมันออกโพนนี่แหละครับ หมู่ไอ้เงาใหญ่ๆนะ ไอ้ อิหยังก็ ดอกน้อยๆแต่เงาใหญ่นะนะครับ โพนนี่ ได้มาเพาะเรื่อยนะครับ ตรงนี้ เห็ดปวก ผู้ใดเนี่ยตาดีก็พ้อเรื่อยนะครับ โพนนี่ออกบ่ มันออกน้ำโพนนี่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกตาบบ่เคินนะครับ ต้นเสี้ยวบ่พี่น้องต้นเสี้ยวขึ้นเองนี่ไหมเกิดเองไหมเต็มสวนอยู่ข้างเดียวก็ตัดทิ้ง เชื่อหญ้า เบิ่งเขาเบิ่งน้ำ กอไผ่กอไหล นะครับสวนก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับเห็นบ่ ต้นไม้ใหญ่เบิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ กะพี่น้องเห็นเรื่อยแหละครับผม นี่ มาที่นี่หน่อไม้ก็สิขึ้นตัวมาที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวยาง อันนี้ก็สิเป็นโซนข้างหลังเด้อครับตรงนี้ โซนข้างหลังสวนเฮา ต้นหนาผมก็เป็นหน้าที่ป่าไม้หนึ่งไร่นะครับ นี่แล้วก็สวนเฮาก็สิไปทางพุ่นครับมีโซลาร์เซลล์อ้อมนา นะครับ นี่ก็จะเป็นสวนข้างหลังบ้าน ที่ทำทำไม่เห็นปลูกเมื่อนั้นก็มาปลูกนะครับมือวันแม่นะครับ ก็มาปลูกไว้แต่ว่าพวก ไอ้พวกมันต่างๆก็จะว่าสิหามาลงอยู่ นะครับพวกมันเขาเอิ้นว่า มันหมูแดงๆหรือว่ามันนั่นก็ซ้ำนะครับที่ว่ามันเท้าขึ้นต้นไม้นะครับ นี่ แล้วก็ ถ้าเป็นพวกตระกูล เอียงอ่ะ อีหลอกวะนะครับแต่ว่าถ้ามันมีก็พยายามเอามาลง นะครับอันนี้เป็นมันนะครับนี่ เนี่ยมันหมูมันหัวใหญ่ๆนะครับ ก็พยายามสิหามานะครับ อะไรที่มันเป็นพืชเคี้ยแหละครับเขาก็สิ อันนี้ก็แม่นนะครับนี่มันหมูนี่แหละ ทีนี้บักบวบอันนี้บักบวบนะครับ มันไต่ขึ้นไปนี่ เดี๋ยวมันก็ออกหมากออกผลนะครับมีแต่ดวงบักบวบบวบ ปลูกกอเดียว ยางนาปลูกไปบางหันนะครับบางมันแม่นะครับ ถือฝน ปลูกสามหมองมันนั่น ขาดหายไปนะครับ ตรงนี้ มีผู้ใดเอาอันนี้มาเหยียบ มุนบ่ นะครับก็ปลูกไปบางหันนะครับ อันนี้ก็ปลูก ไว้ของมาอยู่ไว้กินบักพริกบักพายนะครับเตรียมเลย ตะไคร้หยวกนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันหนาปลูกอันนั้นไหมกระชายไหมผมว่าไหม อาจจะเหมาะเลยล่ะ นะครับ ตะเคียนทอง ลำดวนแตกยอดแล้วนะครับ ต้นลำดวนอย่างแดง แดงแดงนะครับ แปลนดี เป็นไหนพี่น้องผมลื่นนะครับ สวนปลาเลยครับพี่น้องเป็นแต่มาเปิดวัดป่าดีใช่ปะที่นี่ ถ้ามันห่างสิพี่น้องผมก็ปลูกใหม่เด้เห็นปะ เพื่อทดแทนที่มันขาดให้เขาเติม ผมเติมเรื่อยนะครับบ่แม่นว่าปลูกทีเดียวแล้วเด้อนี่ เติมเรื่อยนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็นะครับ ทึบเบิดเหรอนะครับ นะพี่น้องเบิ่ง จากเป็นต้นไม้น้อยๆนะครับ คือกันยังซี่แหละครับทุกต้นเลยเด้ จากต้นไม้อย่างนี้นะครับสมัยแตะกอนนะครับ กลายมาเป็นต้นไม้แบบนี้นะครับเห็นปะ นะครับเพียงบ่กี่ปีนะครับนี่ นะครับ เนี่ยเบิ่งเอานะครับต้นดูตะกี้ นะครับ งัวแกะงัวเล็มงัวแห่นแล้วสิพาพี่น้องเขาเบิ่ง เงาะทนจนว่ายืดขึ้นจนงัวเขา กินบ่ได้แบบต้นใหญ่เลยต้นดู นะครับ การปลูกที่ก็เป็นข้อดีนะครับมันนี่ต้นต้นตรงริบเลยนะครับนี่เห็นป่ะอันนี้งัวยังกัดถึงได้นี่ร่องรอยสมัยแตะกอนกัดทุกต้น เพราะเพิ่นเลี้ยงงัวครับเนี่ย ห้อยงัวกัดได้นี่กัดยอดกันยัง นะครับเงาะกะเฉลชะงักกะเจริญเติบโตอยู่จังซี่แหละแต่ว่าตอนนี้นะครับ ทุกต้นแล้วครับถึงงัวแทะงัวกัดเบิดเลย นะครับนี่มาเบิ่ง อันนี้ก็กำลังสิพ่น พ่นเวียนพ่นกำเงาะนะครับพ่นหลายต้นได้นี่งัวเขามากิน นะครับเนี่ยหมู่ใดมันสูงเราก็สิขึ้นจังซี่ นะครับหมู่ใดงัวกัดถึงมันก็สิ มันบ่ตายหรอกพี่น้องแต่มันเสียเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวก็เงาะก็สิเบิดเงาะเบิดโศกหมดหยังอะเงาะที่ขึ้นไปก็ยังต้น ต้นใหญ่ๆเขาเจ้านะครับนี่อันนี้เบิดเบิดเบิดทุกข์แล้วนี่ขึ้นไปแล้ว อันซุมมื้อนี้ยังเป็นทุกข์อยู่นี่ แสดงว่า บ่ทำบุญมาหลายคือเขามันก็เลยซ่า นี่ๆๆเพราะว่าถือกมารมามาผจญคืองัวนะครับ นี่ครับ หลายต้นได้ถือกงัวยองงัวกัดนี่ ก็สินี่แหละลามไปแล้วเอ้ยอ้อมไปแล้วนะครับนี่ บ่ให้บัดนี้เงาะก็จะได้โป่งยอดนะครับ ก็จะได้ซัดขึ้นอยู่ที่บางทรงนะครับนี่ เอาเสียกมารัดไว้นะครับ แล้วก็เพราะว่าเขาปลูกต้นไม้ไม้ลงไปอีกหลายแล้วนะ นะพี่น้อง จังซี่ล่าสุดเลยเด้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ แต่ว่าก็เงาะน่าจะขึ้นอยู่นี่เพีย หมู่ใดที่ว่ามัน มันก็สิมีต้นเก่ามันอยู่ดอกนี่ต้นเก่ามัน นะครับที่มันสา แต่ว่าก็บ่ตายง่ายๆเด้ต้นแดงมันเท่าตัดได้ก็เงาะก็แตกไม้เหี่ยว เนี่ยนะครับนี่ แต่ปลูกไม้นะครับปลูกไม้ลงไปสอง ปลูกไม้หลายอยู่เด้นะครับ เนี่ยหัวห้านนะครับ พยายามนะครับดูแลให้ดีนะครับเพราะว่างัวมันไปทั่วทิศทั่วแดน แต่ว่าก็ส่วนหน่อยนะครับส่วนหน่อย นะครับอันนี้ก็กันไว้เลย ไม่งัวหยองนี่ อันนี้ก็ปลูกไม้ นะครับปลูกคอกงัว ข้าวน้ำก็เป็นยังไงบ่พี่น้องก็กำลังฟื้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับป่าไม้เฮา นี่ก็ต้นยางนาต้นมีงามนะมุมนี่งาม นะครับ ต้นยางนาเป็นพืชเลย เพีย ต้นประดู่เฮา เดี๋ยวต้องได้ตัดลงอีกนะครับตัดตัดให้มันยาวขึ้นสูงทีเดียวเลยนะครับ เห็ดเห็ดออกตลอดเลยนี่ต้นนี่นะครับ บอกแล้วก็ไปเบิ้งบ่เสียนะครับ เห็ดออกบ่ออกอะ พวกน่ะ ออกบ่ออก มีทุกชนิดเห็ดบัดทีนี้เห็ดอย่างเนี้ย เห็ดขี้กระเดียน นี่ นะครับเห็ดหน้าขาว นี่เห็ดหน้าขาว มีทุกชนิดเห็ดครับเต็มเลย พวกน่ะเห็ดขี้กระเดียน ให้มันยุ่งสิล่ะครับ บ่ต้องเก็บเอามัน เพราะกินตลอดต้นนี่นะครับ เห็ดออกตลอดนะครับ เห็ดน้ำหมากก็มีเห็ดหน้าขาว เห็ดลายเห็ดพุ่นน่ะขาวโผล่ไปเบะ นี่ก็ได้ปลูกออกมาอีกนะครับ เห็ดตายเบี้ยก็มีแบบนี้ นี่ก็ได้ปลูกออกมาอีกเด้พี่น้อง ผมปลูกยางนาออกมาอีกเด้นี่ ปลูกเพิ่มอีก เพิ่มอีกนะครับนี่ ไปสุดพุ่นละครับ ปลูกเพิ่มว่าไงนะครับ ตายเบี้ยมาหลายครั้งเลยสมมติว่าเกิดเห็ดกินได้เนี่ย อีกจุดนั้นก็เห็ดกินได้สิขึ้นอยู่ที่พี่น้องมันเป็นโคกเนาะ นี่ก็เห็ดกินได้เห็ด ขี้กระเดียน เห็ดยูคาอยู่ทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวมันสะสมกันตลอดตลอดมันก็สิเป็นเห็ดเป็นเชื้อเห็ดไปแล้วพี่น้อง นะครับแต่ว่าที่สะเสร็จแล้วก็ขึ้นอยู่กับการ ย่อยสลายของเขานะครับ แม่เขาบ่ทันหว่านปุ๋ยได้พี่น้อง กำลังฟื้น มีน้ำขังนิดๆน้อยๆ กำลังเป็นต้นขึ้นเดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาหว่าน ถือฝนเรื่อยแล้วก็เงาะขึ้นนะครับนี่กำลังดีดโตขึ้น เดี๋ยวอัดปุ๋ยเข้าไปเนี่ยงามแล้วจักสามสี่ถุงหมดแล้วนี่ จักสี่ถุงนะครับ ยูเรีย นะครับ นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวค่อยติดตามชม นะครับคลิปต่อไปของเรานะครับผม นะครับส่วนมากกับท้ายในสวนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไปชมคลิปหน้ากันต่อเลยนะครับ